สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ วันนี้แล้วแต่เลยว่าหน้าไพ่จะออกมายังไง ให้ไพ่เล่าเรื่องไปเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพลังงานวันนี้จะไปตรงกับของท่านใด แล้วไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ มาเรามาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูในช่องนี้ ในคลิปนี้ดูซิว่าพลังงานแนวทางของพวกคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ขอพลังงานครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานอนุญาตให้กับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ด้วยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพวกคุณกันนะคะ แนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดูซิว่าพลังงานวันนี้พวกคุณจะเป็นยังไง ตอนนี้บอกได้เลยนะคะ ตัวของพวกคุณเองกำลังคิดพิจารณาเรื่องต่างๆในชีวิต กำลังคิดที่จะตั้งใจต่อสู้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ เหมือนมีโปรเจกต์ในหัวตอนนี้ มีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของพวกคุณตอนนี้ พวกคุณกำลังคิดว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี จะต่อสู้ไปในทางทิศไหน ทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางพลังงานค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายในชีวิต มีเรื่องคนรอบข้างอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่บอกได้เลยว่าพลังงานวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะทำ สิ่งที่คุณจะตั้งใจต่อสู้หรือทำอยู่ตอนเนี้ย เป้าหมายคือความสำเร็จนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรนะ พลังงานของคุณน่ะ เป้าหมายคือชัยชนะเลยค่ะ ตอนนี้คุณพยายามที่จะวางแผนให้กับชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่ต่อสู้มากๆเลยนะคะ พลังงาน แล้วสิ่งนั้นมันอยู่ในหัวคุณน่ะ คุณรู้เลยว่าอ่ะฉันจะทำอันนี้นะ แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อครอบครัวค่ะ การวางแผนเป้าหมายในชีวิตของคุณตอนนี้เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อครอบครัว คุณรู้เลยว่าชีวิตของคุณตอนเนี้ยที่คุณเหนื่อยคุณต่อสู้ทำทุกวันเนี้ยเพื่อคนที่คุณรัก คนที่อยู่ในครอบครัวคุณ คุณค่อนข้างที่จะเครียดเลยนะคะ พลังงานนะวันนี้นะ คนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณต้องเครียดทำให้คุณต้องเสียใจ มีหลายอย่างที่คุณคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ แต่วันนี้บอกได้เลยนะคะ การที่คุณจะทำอะไรตอนนี้คุณได้ผ่านความเสียใจความ เครียดคิดมากการต่อสู้ในชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณผ่านจุดนั้นมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณต้องการคือความสำเร็จความสุขให้กับตัวคุณและครอบครัวคุณนะคะ เนี่ย เป้าหมายของคุณคือในเรื่องการเงิน ความมั่นคงในเรื่องการเงิน ในหัวสมองคุณตอนนี้คิดแต่เรื่อง ความมั่นคงการเงินความสำเร็จความสุขในชีวิต เพื่อที่คุณจะได้มา support ครอบครัวคุณ มาดูแลคนที่คุณรัก พลังงานนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานที่คุณอยากจะปลดปล่อย มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต อยากมีความสุข อยู่ในจุดที่มันไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ต้องไป แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรกับใครอ่ะ คุณอยากจะมีความสบายใจ อยากจะหลุดพ้นกับอุปสรรคและปัญหา ความเครียดความคิดมากอยู่ตรงนี้ คนอื่นคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณคิด เยอะเครียดนะคะ บางพลังงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนนี่นู่นนี่นั่น แต่เป้าหมายของคุณตอนนี้ ชัดเจนมากเรื่องเงินค่ะ เงินคุณอยากมีอิสรภาพในด้านการเงิน นะคะ ในตอนนี้นะคุณโหยหาความมั่นคง คุณต้องการทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง ในหัวคุณตอนนี้คิด วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ ยุ่งเหยิงไปหมดเลย ในหัวคุณตอนนี้นะ คิดนู่นนี่นั่นเรื่องการเงิน ตอนนี้เซนส์คุณในหัวสมองคุณตอนนี้คุณคิดอยู่เงียบๆนะคะ คุณจะเลือกเส้นทางให้ตัวเอง ประสบผลสำเร็จคิดวางแผนอะไรอยู่เงียบๆ คุณก็ไม่ได้จะไปบอกและอธิบายให้กับใครได้รู้อะไรมากมาย ตัวคุณเองพยายามที่จะ เชื่อเซนส์ของคุณเองอะเพราะเห็นเลยว่าตัวคุณ วางแผนคิด สิ่งต่างๆที่ผ่านมาอยู่ตอนเนี้ย คุณได้เจอความ ยากความวุ่นวายใจ ความเสียใจคนรอบข้างอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดคุณรู้สึกคิดมากแต่เป้าหมายของคุณเหมือนตัวคุณเองมีเซนส์ในตัวเองว่า ตอนเนี้ยคุณขอตั้งสติอยู่เงียบๆวางแผนคิดอะไรอยู่เงียบๆแล้วสิ่งนั้นถ้าคุณทำคุณจะต้องสำเร็จ นะคะคุณค่อนข้างที่จะใช้สติปัญญา ของคุณมากๆเลยนะตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะสื่อสารหรือพูดอะไร สิ่งที่คุณคิดให้ใครฟังเท่าไหร่นะคะคุณเลือกที่จะเก็บ ความรู้สึกนั้นอยู่เงียบๆ เห็นเลยค่ะ พลังงานของคุณ เงิน เงิน ใครที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ เป้าหมายของพวกคุณคือเงิน ความอุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆค่ะ The Empress ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ บอกได้เลยนะคะ คนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะ ชีวิตเป้าหมายของพวกคุณคือเรื่องความมั่นคงการเงิน พวกคุณเป็นคนที่มันบ่งบอกได้เลยว่าพวกคุณเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่น เป็นคนที่ support คนอื่น เป็นคนที่ดูแลคนอื่น คนในครอบครัว ตัวคุณเองเป้าหมายคือความมั่นคง ต้องการที่จะเป็นพลังงานที่เป็นผู้ให้คนอื่น ดูแลคนอื่นน่ะ พลังงานของคุณน่ะ ดูใจดี ดูอบอุ่น ดูยิ่งใหญ่มาก จากพลังงานของพวกคุณบอกได้เลยว่าพวกคุณต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิตมากที่สุด ต้องการเป็นอิสระในเรื่องการเงิน ไม่อยากจะมาแบบเครียดนู่นนี่นั่นการใช้จ่ายเงินพวกคุณต้องการที่สุดนะคะ ราชาราชินีถือเหรียญ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยไพ่ใต้สำรับ The Empress เป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงความสำเร็จที่พวกคุณจะได้รับ ตอนนี้การที่พวกคุณอยู่เงียบๆ พวกคุณมีเซนส์การวางแผนคิด มีทางเลือกให้กับตัวเอง ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ สิ่งที่พวกคุณจะได้รับ เนี่ยเห็นเลยค่ะว่าพวกคุณแอบคิดแอบวางแผนอยู่เงียบๆ พวกคุณจะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นใหม่ อาจจะจบจากที่หนึ่งที่เดิมปัญหาเดิมๆ จบกับปัญหาความวุ่นวายใจ ปัญหาที่ทำให้พวกคุณเสียใจ อะไรก็ตามที่เครียดทุกอย่างมันจบไปแล้วนะคะ The Death Rebirth ไพ่พลังงานใบนี้ The Death อันนี้ไม่ตายนะคะ เนี่ยมันมีแสงอยู่ตรงเนี้ยเขาพร้อมที่จะเกิดใหม่ เป็นพลังงานของคุณที่สวยงามมากๆ สำหรับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเนี่ยไพ่ใต้อันนี้ Wheel of Fortune เป็นจังหวะเวลาเป็นแห่งวันแห่งความโชคดีของคุณ วันแห่งแสงสว่างของพวกคุณมาถึง วันแห่งความโชคดีของคุณ ดูสิคะ เป็นอะไรที่เหมือนได้ปลดปล่อยความเครียด มีความหวัง มีความโดดเด่นในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณวางแผน บอกได้เลยหน้าไพ่ แสดงออกมาให้กับเราได้เห็นอย่างชัดเจนมากการเปิดไพ่กันสดๆในวันนี้นะคะ ยินดีกับความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งของคุณ ถึงจังหวะเวลาความโชคดีมาถึงของพวกคุณแล้วนะคะ Wheel of Fortune พวกคุณจบแล้วกับปัญหาทั้งหมดทั้งมวลในชีวิต ยินดีด้วยนะคะกับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ แล้วฟังคลิปนี้จนจบพลังงานนี้คือของพวกคุณค่ะ